วันนี้พามาชมคัน Shimano Trout one เอ เอส ในปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับงานกระสูบน้ำไหลงาน stream นะครับ ก็จะเป็นความยาว หก ฟุต สอง ท่อนต่อกลาง มีให้เลือกทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ packaging ของคัน Trout one เอ เอส นะครับ ตัวเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว High Power X นะครับ Soft Tube Top นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ซี ไอ โฟร์ Plus นะครับ เรียกได้ว่าคันมีความตึงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าทำให้ได้อารมณ์งานตกปลาเท้านะครับ หรือว่าตกปลาสนากปลากระสูบบ้านเรานะครับ ตัว spinning spec นะครับ ให้มาชมกันเลยนะครับ spinning นี่ครับ S หกสิบ ยู แอล นะครับ ตัวเทคโนโลยี High Power X Soft Tube Top นะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมตัว resist จะเป็น ซี ไอ โฟร์ Plus นะครับ weight นี่เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง หก ปอนด์นะครับ หรือว่าเป็นสาย พี อี เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหก weight เหยื่อ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หก กรัม น้ำหนักคัน เจ็ดสิบสี่ กรัมเท่านั้นเองสำหรับคัน spinning นะครับ ต่อมาเป็นคัน Bait Casting บี หกศูนย์สอง ยู แอล นะครับ weight สองถึงหก ปอนด์นะครับ หรือว่าเป็นเหยื่อเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ถึง หก กรัม นี่เลยสำหรับตัว Bait Casting หก ฟุตนะครับ มาดูตัวจริงกันครับ นี่นะครับสำหรับคัน Trout one เอ เอส นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ สวยมาก ซึ่งปกติเนี่ยตัว resist ก่อนหน้าจะเป็นไม้นะครับ เพื่อความคลาสสิกของงานที่เราไปตกกัน แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ใส่ตัว ซี ไอ โฟร์ Plus มานะครับ ซึ่งทำให้ตัวคันเนี่ยมีความเบาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับตัว ซี ไอ โฟร์ Plus ด้ามก๊อกนะครับยังคงความคลาสสิกเหมือนเดิม แล้วก็มีโฟม อี วี เอ นะครับใส่เข้ามาให้แล้วก็มี puddle นะครับลวดลายใส่มาเป็น High Power X นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นี่ครับมาให้นะครับแล้วก็จะเป็น puddle แล้วก็ด้ามก๊อกนะครับนี่โลโก้สวยๆนะครับ High Power X ดูลวดลายของตัวเนื้อ blank กันครับ คันเนี่ยมีความเรียวเล็กมากๆ นี่นะครับ เล็กมาก ไกด์เป็นฟูจินะครับ ตัวนี้เล็กนะครับลวดลายการต่อของคันให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ มาดู action ของคันกันสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวตี๋น้อยจะทำให้ชมนะครับ ทั้งคัน spinning แล้วก็ bait casting ไปเลยนะครับ น้องเนยนั่งเลยครับ นั่งเลย โอเค นี่นะครับ คันเนี่ยนะครับก็จะมีอารมณ์นะครับ ตอนแรกอะที่ลองงัดดูนะครับ อาจจะมีอารมณ์ย้วยๆ แต่พอลองงัดดูแล้วนะครับ ก็มีความตึงอยู่พอสมควรนะครับ ตามสไตล์คันตกปลาเท้านะครับ จะมีความนุ่มๆ อาจจะไม่ถึงกับย้วยมากนะครับสำหรับ Trout one เอ เอส ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่าใส่ตัวเทคโนโลยี High Power X มาด้วยนะครับ ก็ เอามาให้ชมกันถึงงานนะครับ คันแล้วก็สเปคของคันนะครับ แล้วก็รวมทั้ง action ทำให้ดูนะครับ พี่ๆนะๆที่ชื่นชอบงานกระสูบน้ำไหลงาน stream หรือว่าเอาไปใช้งานเก็บตกกระพงก็ได้นะครับ ก็สนใจทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้ในงบ ห้าพัน กลางๆ เท่านั้นเองสำหรับคัน Trout one เอ เอส ในปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เอามารีวิวให้รับชมกันประมาณนี้สนใจสั่งซื้อทักตี๋น้อยตกปลาได้เลยครับ